สองตัว เลขสองตัว คือฟันยากแท้พี่น้อง ฟันยากจริงๆเอาไปสามตัวแล้วก็ตัดซื้อเอา ถ้าเลขสองตัวก็ฟันมาอีกตัวหนึ่ง ฟันมาอีกตัวหนึ่งก็จะเป็น อ่ะ ฟันไป นี่ สามสองแปด สามสองสามสองสองแปดสาม สามสองสองสามนะแล้วก็สองแปดแปดสองนี่แหละอันนี้คือตัวเด่นสุด ตัวเด่นเด่นตัวเน้นเน้นเลยฟันเม็ดเดียวคือสองแปดแปดสอง อย่าลืมไปแปดแปดด้วยนะทุกคนนะเกิดมันมาแปดแปดเนาะก็เล่นเอาแปดแปดไว้ด้วยนะเลขเลขสองตัวเลขสองตัวเอาเป็นแปดแปดไว้ด้วยเกิดกันไงที่อาจารย์ให้ไปแปดแปดสองอ่ะก็ซื้อแปดแปดสองด้วยแล้วก็สามสองแปดด้วย นะสามสองแปดแล้วก็สามสองสองสามด้วย นะครับนี่อันนี้คือตัวเด่นนะ นะนี่คือตัวเด่น นะชุด